โคตรเยอะอะครับเท่าไหร่แล้วโอ้โหสี่พัน ห้าพันครับผมหกพันโอ้เจ็ดพันครับผมเจ็ดพันแปดพันแล้วเก้าพันหมื่นโอ้โห หมื่นสองครับหมื่นสี่หมื่นห้าเท่าไหร่เนี่ยโอ้หมื่นแปดโคตรสุดนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำนำแนะ เฮ้ย แนะนำ
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่กับผมนะครับผมพี่ตั้มพาตะลุยนะครับวันนี้นะครับผมพี่ตั้มนะครับผมจะพามาเล่นสล็อตกันนะครับผมวันนี้นะฮะพี่ตั้มเตรียมงบมาที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับผมที่ผมลงนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปบ่อยๆนะครับผมใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ตั้มด้วยนะครับผมโอเคครับผมพี่ตั้มขอไล่ bet กันไปต่อนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับวันนี้มาดูกันนะครับผมว่าพี่ตั้มจะได้หรือเสียนะครับผมกับสล็อตนะครับ ก็อันนี้นะครับผมเป็นของค่าย ที เอส ไนน์ วัน วัน นะครับผมที่พี่ตั้มเล่นนะครับผมก็ใครอยากเล่นก็สามารถ ไอ้ ลิงก์สมัครเดี๋ยวพี่ตั้มทิ้งไว้ให้นะครับผมก็นะครับมันก็ สนุกนะครับผมก็มีเกมให้เลือกเล่นมากมายนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมพี่ตั้มจะ เอาวิดีโอไหนให้ดูกันก็ไปชมกันนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับผมเรามาเจนะฮะ เรายังเสียการขาดทุนอยู่นะตอนนี้เราโอ้โหเหลือสี่ร้อยหกสิบสองจาก หนึ่งพันสองร้อย พี่ตามมาเล่นเบ็ดละเก้าสิบเลยนะครับผมผมขอละมาเออโอเคครับผมเรียบร้อยนะสี่ร้อยห้าสิบบาทโอ้โห ยังไม่ยังไม่ได้กำไรคืนนะครับผมไปกันต่อครับไปกันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ไปกันต่อโอเคตอนนี้นะโอ้สวยครับสวยครับ สี่ร้อยเท่าไหร่ห้าร้อยเป๊ะนะฮะเรียบร้อยนะฮะไปกันต่อครับผมขอไปเรื่อยๆนะครับผมเบ็ดกำลังดีนะครับผมเออวันนี้นะครับผมก็เนี้ยฮะ ผมว่าเล่นง่ายนะครับผมผมว่าเล่นง่ายนะครับในสล็อตตัวนี้นะครับแต่ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วนะครับผมก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับก่อนก่อนหน้านี้ผมก็เคยเล่นมาก่อนนะครับก็ได้มานะครับพันสองพันนะครับพี่ตั้มก็ถอนไปแต่วันนี้นะครับผมอัดคลิปทั้งทีนะครับผมก็ต้องมีอะไรอลังการนิดหน่อยนะครับผมโอเคมาวายเข้าครับอือจ่ายเท่าไหร่เนี่ย ร้อยสองร้อยละสองร้อยสิบบาทครับผมยังได้อยู่ครับตอนนี้เรายังขาดทุนอยู่นะเอ้ยได้ห้า free spin ด้วยสวยครับผม <laughs> โอเคมา อะไรเนี่ยคูณสามเลยนะครับผมเหลือสอง free spin โอ้ยอย่าบอกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โห เอ้ยวายมาอีกได้อะไรได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับไปกันต่อครับผมโอ้โอ้ให้อย่างเยอะครับผมหกร้อยสามสิบหรือว่ามันคูณในตัวเลยป่ะจำไม่ได้นะเอ้ยอีกห้า free spin โอ้โหมาว่ะมาว่ะ free spin ใน free spin ครับผมเมื่อกี้ผมได้ free spin ยังได้แค่รอบเดียวเองนะเออผมได้พันเดียวอันนี้ผมเล่น bet ละเก้าสิบยังได้ขนาดนี้นะครับ เฮ้ยวายมาอีกแล้วสองตัวสวยครับผมเฮ้ยหน้าหน้ามาโอ้โหเหมือนเหมือนเขารู้อะครับผมผมอัดคลิปแล้วก็ ให้ผมอย่างอย่างให้เยอะอย่างเงี้ยครับผมตอนนี้ได้อีกแล้วโอ้โห โคตรเยอะอะครับเท่าไหร่แล้วโอ้โหสี่พัน ห้าพันครับผมหกพันโอ้เจ็ดพันครับผมเจ็ดพันแปดพันแล้วเก้าพันหมื่นโอ้โหหมื่นสองครับหมื่นสี่หมื่นห้าเท่าไหร่เนี่ยโอ้หมื่นแปดโคตรสุดนะฮะ ตกใจฮะไอ้เหี้ยเมื่อกี้ได้พันเดียวผมยังถอนนะครับผมอ่ะไอ้เหี้ย ได้หมื่นแปดนะฮะเข้า free spin อีกห้าครั้งโอ้โหอะไรมันจะสุดเกินครับผมง่ายเกินไปไหมนะง่ายเกินไปไหมนะ free spin ใน free spin ผมอัดคลิปแป๊บเดียวเองนะครับผมได้มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย แล้วหนึ่งนะครับหมื่นแปดเก้าร้อยหกสิบโอ้ไม่กอดไม่เช่านะครับผมโอ้ยเหี้ยใจเต้นนะ โอเคก็สล็อตตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมใช้ได้เลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับผม โอ้มา มาต่อครับถ้าเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เด็กมันซนครับผม โอเคผมมาลุยกันโอ้สองหมื่นกว่าบาทแล้วโอ้ยัง ยิ้มแฉ่งเลยครับผมบอกเลยโอ้ยโอ้โหอีกห้า free spin เกมตัวนี้อะไรมันจะแตกง่ายขนาดนี้ เอ้ย free spin เนี่ย free spin กี่รอบแล้วเนี่ยสองสามรอบแล้วนะ อีกอีกห้า free spin มาอีกเท่าไหร่เนี่ยร้อยเท่าไหร่สองร้อยแปดสิบได้อยู่ครับ เท่าไหร่อีกดีเท่าไหร่ร้อยแปดสิบอีกสวยครับได้อยู่ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับอ่าได้อีกเท่าไหร่โอ้สามร้อยสี่สามร้อยสามสิบสวยครับ โอ้ โอ้แย่ยังช้ำอือหือสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นเอ็ดโอ้คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปป่าวะถ้าผมปิดอ่ะ <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับเพื่อท่านผู้ชมแล้วกันนะครับเพื่อท่านผู้ชมแล้วกันผมก็จะไปต่อดีกว่านะครับผมเฮียได้สองหมื่นเอ็ดแบบ ไม่คาดคิดนะครับผมผมกะว่าจะเล่นให้ดูแบบประมาณแปดนาทีเก้านาทีก็จะลงนะครับผมแต่อันนี้นะมันบวกได้สองหมื่นเอ็ดนะครับผมก็โอ้โหแม่งก็สุดเกินไปแล้วนะครับผมสุดเกินนะ โอ้โหเฮียขอแป๊บนึงขอตั้งสมาธิแป๊บนึงครับเฮียใจเต้นนะครับผมใจเต้น <laughs> โอเค ไปกันต่อดีกว่านะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอ้โหเฮีย ใจหายครับผมใจหาย โอ้ขอเปลี่ยน bet เลยนะขอเปลี่ยน bet เลยแล้วกันนะครับ มาผมวัดใจไปเลยนะครับผมไม่ได้โลภนะครับผมขอไปต่อนะครับโอเคครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับผมผมแต่ผมไม่เล่นหมดนะครับผมถ้ามันไม่ได้จริงๆนะผมจะพักนะแต่นี้ผมเล่น bet ละสี่ร้อยห้าสิบเลยมาเอากำไรเล่นนะครับเผื่อบางทีแตกแสนไอ้ใครจะไปรู้นะเออ มาครับไปต่อไปต่อครับผมคลิปนี้มันจะสั้นเกินนะครับผมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะดูน่าเบื่อนะครับ โอเคครับผมมาไปลุยกันต่อนะครับได้เท่าไหร่เนี่ย เอ้ย โอ้ยมาโอ้ big win ครับผมยังได้อยู่ครับเท่าไหร่หนึ่งพัน สองพันแล้วครับผม สามพันครับผมเรียบร้อยมาอีกมาอีกสี่พันแล้วโอ้ห้าพันห้าพันเป๊ะครับผมโอ้สวยครับแต่ยังแต่ก็เหมือนเท่าทุนกับที่เรากดไปอุ้ยไว้เข้าสองตัวได้ปะ เก้าร้อยโอ้ยคิดว่าวายเข้าอย่างนี้จะได้นะครับผมเอ้ย ไม่เป็นไรครับผมยังก็ถือว่ากำไรอยู่นะครับโอ้ยที่พันสองแตกมาสองหมื่นสามสองหมื่นสี่ โอ้ไม่กอดโอ้ไม่เจ้านะ โอ้ไปกันต่อครับผมไปกันต่อนะเออไปกันต่อชิวๆโอ้โหมาอีกแล้วเกมตัวนี้นะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับผมสามารถแอดมาได้เลยนะอยู่ลิงก์ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนะครับผมก็หรือว่าจะทักมาหาผมก็ได้นะครับผมทักมาพูดคุยกับผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผมใครอยากเล่นสล็อตตัวไหนนะครับผมจะแนะนำให้นะครับ โอเค ปุ๊บ สองหมื่นเหลือสองหมื่นแล้วนะไปกันต่อดีกว่านะผมขอไปเรื่อยๆนะ ไปกันต่อโอ้ หมื่นเก้าแล้วเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหมามันซนนะฮะ โอเคครับผมป้าไปลุยกันต่อ หนึ่งหมื่นเก้าแล้วนะครับผม โอเคหนึ่งหมื่นแปดนะครับผม บึ๊บโอ้หมื่นเจ็ดแล้วว่ะไปกันต่อไม่กลัวว่ะมีได้ก็ต้องมีเสียแต่เราต้องได้อยู่แล้วนะครับผมเออมาครับคลิปมันจะสั้นนะครับเออท่านผู้ชมวายเข้าอีกแล้วห้า free spin ป่ะห้า free spin ป่ะอย่างนี้หนึ่งพันหนึ่งพันเท่าไหร่โอ้ไอ้เหี้ยสองพันแปด สองพันแปดโอ้อีกห้า free spin นิ่มๆไปอือหือมาอีกครับขอแตกเหมือนเมื่อกี้อีกพอเลย bet ละสี่ร้อยห้าสิบบาทให้มันรู้กันไปนะเท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้สองพันสองพันสามสองพันแปดได้อยู่ครับไปกันต่อ อย่าบอกว่าอีกห้า free spin โอ้ย big win ครับ big win โอ้เท่าไหร่เท่าไหร่อือ โอ้อย่างอิ่มครับผมอย่างอิ่มนะครับผมบอกเลยสี่พันโอ้สี่พันแปดนะครับผมไปกันต่อครับผมวันนี้อย่าง ตื่นเต้นนะครับผมตอนนี้นะอ่าโอเคครับผมผมก็ไปกันต่อครับผมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยววันนี้คลิปเนี่ยโอเค big win มาอีกหนึ่งตาครับผม bet ละสี่ร้อยห้าสิบ โอ้ยเหี้ยใจเต้นนะครับผมใจเต้นจริงๆนะ โอเคครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจหรือว่ากด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ทุกท่านได้ดูกันบ่อยๆโอ้ยคลิปนี้คลิปแรกนะครับเปิดอย่างโหดนะครับผมโอ้ my god นะครับผมสามหมื่นหกนะฮะ โคตรสุดนะครับผมเห็นไหมครับไอ้เหี้ย ผมยังงงอยู่ครับแม่งเล่นได้ยังไง โอเคเดี๋ยวผมแป๊บนึงครับขอตั้งสมาธิก่อนนะฮะ ใจเต้นจริงๆนะครับผมอันนี้ผมพูดเลยนะครับว่าใจเต้นจริงๆนะครับผม ไอ้เหี้ย ไม่คิดไม่ฝันนะครับผมว่าจะได้ประมาณนี้นะครับเอามาแค่พันสองผมกะว่าจะเอาสักสองสามพันนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้กะว่าจะเอาแบบ สามหมื่นสี่หมื่นอะไรอย่างนี้นะ โอ้ย ไปกันต่อเดี๋ยวผมขอไปตั้งสมาธิแป๊บนึงนะฮะ มาผมขอไปกันต่อเลยดีกว่านะครับไปต่อครับ โอเคครับผมพร้อมลุยนะฮะ ขอสี่หมื่นได้ปะขอสี่หมื่นได้ปะ ผมเคยสูงสุดประมาณหกหมื่นนะผม ตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปนะครับผมอันนี้คลิปแรกนะผมก็อัดให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับโอเคแปดร้อยครับผมได้อยู่สามหมื่นสี่ครับผมได้อยู่ครับ ปึ๊บไปกันต่อครับผมโอ้โหสล็อตที่อะไรวะเนี่ยแตกคลิปแตกแบบแตกยับอ่ะโอ้ big win อีกแล้ว โอ้ มาต้องมาดิ สี่หมื่นป่ะขอขึ้นสี่หมื่นจากสี่หมื่นแล้วมา โอ้สี่หมื่นป่ะโอ้ยสามหมื่นเก้า อือหือสามหมื่นเก้าครับผม โอ้ เรียบร้อยนะครับผมก็ผมว่าผมพอแล้วดีกว่านะครับผมเดี๋ยวมันจะหมดเอานะครับผมก็นะครับผมใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กด subscribe นะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องพี่ตั้มนะครับผมก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับ